วันนี้ตะวันจะมาทำการทดลองอะไรครับ
ลอง เออ
ภูเขาไฟระเบิดใช่ไหมคะ
เออ
เอาอะไรมาด้วย เดียวได้ไหมลูก โอ้โห มีอะไรบ้าง
มันก็จะมีเหมือนสีอะไร
มีคู่มือให้เราดูด้วยไหมครับ
อืม
อ่า แล้วก็มี
โอ้อันนี้ไม่ต้องไปฉีดวัคซีนแล้วฉีดที่บ้านดีกว่า
แล้วก็มีอันนี้ด้วย แล้วก็มีอันนี้ด้วย แล้วมันก็ต้องมีคู่มือด้วยใช่ไหมลูก หมดแล้ว
เดี๋ยวไปเอาดาต่อ ได้แล้วนะคะ
อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราใช้ อันนี้เป็นโมเดลภูเขาไฟ แล้วก็มี ถาส่วนฐานหนึ่งอัน อันนี้ฐานหนึ่งอัน ฝาปิดกล่อง ฝาปิดปากกล่องภูเขาไฟแต่มาช่วยหาฝาเลยครับ
มันเป็น
ฝาปิดปากกล่องภูเขาไฟ
ฝาปิดปากบอง
อยู่ในนี้
มันจะแกะได้หรือเปล่า
กระบอกฉีดยา กระบอกฉีดยาอยู่ไหนลูก
อ๋ออยู่นี่
ท่อใส่สำหรับต่อกระบอกฉีดยาหนึ่งเส้น มีท่อไหมลูก
โอ้เขาบอก
เจลสำหรับทำแมกมาหนึ่งห่อแล้วอันไหนคือเจลเอ่ย
มันคนอะไร
นี่คือสีผสมอาหาร ช้อนตวง
เดี๋ยวแกะให้หน่อย
มีด น้ำ แล้วก็เทปกาว
แกะให้หน่อย
เอาวิธีการอันดับแรกนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าสอดท่อสาย อืมทำไมมันใส่ไม่ได้นะต้องประกอบยังไงนี่หรอ นี่หรอ
น่าจะใช่
อืม ทำการผสมผสมลาวาครับวิธีการผสมลาวาไม่ถูกทั้งหมด
ต้องรู้ไหม
ไม่ถูกครับอาจจะทำการผสมลาวาเขาบอกว่าให้ใช้น้ำทั้งหมดขอแก้หนึ่งใบครับให้ใช้น้ำทั้งหมดสิบแปดมิลลิลิตรสิบแปดมิลลิลิตรอ่ะไม่ตัวน้ำให้นะครับสิบแปดมิลลิลิตรโอเคครับ
จะไม่รู้ทำไมนะ
เดี๋ยวเราฉีดตรงนี้ครับลูกศรแปดตรงไหน
ดูดิ
ต้องรู้นะ
อ่ะไป
รู้
ดูดิ
สิบแปดมันจะต้องไม่เกินยี่สิบลูกมันจะต้องอยู่ประมาณตรงนี้แม่บอกให้ปื๊ดอ่าตรงนี้อ่าแล้วก็ตัดตรงนี้ เอาออกมาได้แล้วลูกมันเยอะไปแล้วสิบแปดเนี่ยมันจะต้องไม่เกินยี่สิบลูกมันจะต้องอยู่ประมาณตรงนี้แม่บอกให้ปื๊ด อ่าตรงนี้อ่าแล้วหนูก็ตัดตรงนี้ อ่ะได้น้ำแล้วต่อไปเราจะตักส่วนผสมนะคะนี้นะคะไปแปดช้อนพอแล้วค่ะ
อ๋อแค่ดูได้เฉยๆ
อ่ะเอาน้ำเก็บก่อนลูก อ่ะ อ่ะ อ่ะเอาเอาส่วนผสมไปแปดช้อนอ่ะ
โอเค ดึงดูเปล่า
ก็ก็ก็เข้าตรงริม
เคาะเคาะเคาะ เคาะตรงแก้วอ่ะอ่ะหนึ่ง นับด้วยนะคะ
ใส่ไปเลย
หนึ่งกด
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
ไม่ตัก
สอง
เดี๋ยวแม่ตักให้แล้วลูกไปชมน้ำนะ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ไหนมาดูสิ อันนี้เขาเรียกว่าเจลแมกมาสีฟ้าๆนี่คือเจลแมกมานะครับ
เรากินเข้าไปได้ไหม
กินเข้าไปได้ไหมครับแมกมา
ไม่รู้
กินไม่ได้
ลูกช่วยไหม
อ๋อจริงๆเขามีถ้วยผสมให้เรานะตอน
นี่ไหม
นี่ไงถ้วยผสม
ไหนไหนจะผสม
นี่เปล่า
อืมใช่ อ่ะเราเราแค่นี้ก่อน
แล้วก็
เดี๋ยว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 
มันจะ มันจะเลยนิดนึง
แม่ก่อนแม่ก่อน อ่ะทีนี้เดี๋ยวลูก
เอาทิชชู่ไหม
อ่ะ
แต่เพิ่ง
ใส่นิดนึงนะ
ลูกอย่าเพิ่งบีบนะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอลูกถือไว้ก่อน แม่ขอเอานี้ปิดไว้ก่อนเนี่ยนะ เริ่มเลยดันเลย อืม เห็นภูเขาไหมภูเขาลาวาไหมเห็นภูเขาลาวาไหมครับตอนเห็นภูเขาลาวาไหม
โอ้
อ่ะอันนี้มันก็เหมือนกับอันนี้เลยครับมันคือตัวนี้สีฟ้าๆครับมันก็เปรียบเสมือนแมกมาที่อยู่ใต้ทะเลใช่ไหมทีนี้พอมันมีแรงดันอากาศเข้ามาตะวันฉีดยาเข้าไปใช่ไหมลูกมันคือแรงดันอากาศแล้วตะวันลองดันกลับขึ้นมาปุ๊บ
โอ้โห หัวชีชู
นี่มันเอากลับขึ้นมาได้ด้วยนะตะวัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง
อ่ะ
ต้องอยากเอามันกลับจ้าเพิ่ง
ดึงค่อยๆดึง
ถ้าดึงแรงๆมันจะอะไร
อ่ะดันเข้าไปใหม่ อ่ะเอาเข้าไปใหม่ เห็นไหมพอมันมีอากาศลูกพอแล้วลูกพอแล้วมันกระเด็นลูกค้า
เอาที่ชู่เช็ดไหม
เนี่ยใช่ไหม
เช็ดอันนี้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ต้องเช็ดอันนี้หรือยัง
น่าจะดูดน้ำอีก
เช็ดนี้ได้ไหม
เอาทีนี้ถ้าเราเอาน้ำ
พระครูหนังสือพิมพ์อ่ะ
เช็ดอันนี้ได้ไหม เช็ดนี้ได้ไหม
เช็ดอันนี้ได้แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ทำให้
เช็ดให้หมดเลยนะ เช็ด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่ง นี่มันคือการจำลองการเกิดภูเขาไฟใช่ไหมลูก
ไม่จำลองหรอกเรื่องจริง
เรื่องจริง
อ่ะลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใส่ให้ อันนี้นะไอตัวเนี้ยตัวสีฟ้าๆมันก็เหมือนกับแมกมาที่อยู่ใต้ทะเลใช่ไหมลูกอยู่ใต้ภูเขาทีนี้ถ้าเกิดมันเกิดแรงดันอากาศเข้าไปปุ๊บมันก็จะดันแมกมาขึ้นมามันก็จะกลายเป็นภูเขาไฟระเบิดไปเลยค่อยๆโอ้
โอ้โห
รุนแรงมากๆเลย เห็นไหมถ้าเกิดเราทำแรงเห็นไหมลูกมันเป็นยังไง
ภูเขาไฟระเบิด
ปึ้งเลย
ภูเขาไฟระเบิดแรงเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราทำเบาๆเป็นไงลูกภูเขาไฟระเบิดเบาไหม
มันจะช้าขึ้น
ใช่
ลูกไม่มีวันแตกอะแค่มันช้า
อ่ะโอเคขอบคุณครับอ่ะภูเขาไฟมันระเบิดได้ยังไงนะครับลูก
จากแม็กมามันดันเกิด
ดันอยู่ใต้ทะเลใช่ไหมอยู่ใต้ภูเขาใช่ไหมครับ
ใช่
ดันขึ้นมามันจะออกตรงไหนลูกออกข้างๆปล่องหรือว่าออกตรงกลางปล่อง
ออกตรงกลางปล่อง
ออกตรงกลางปล่องถ้าเราดันมากมันจะเป็นยังไงลูก
มันก็ยิ่งจะปะทุแรง
ปะทุแรงถ้าเราดันเบาๆล่ะลูก
ปะทุไม่แรง
ปะทุไม่แรงโอเค